สวัสดีครับพบกับผมสมบัติแจ่มจำรัดหรือว่าปุ้ย KR วันนี้อยู่ที่ KRsmartCar สาขาราชบุรี ถนนเพชรเกษมนะครับ วันนี้พามารับชมรถเก๋งเครื่องยนต์เล็กๆ ราคา soft ๆขับ soft ๆเครื่องยนต์เบาๆ 1,200 ซีซีเป็นรุ่น Eco Car 4 สูบ ตัวนี้เป็น Toyota Yaris 1.2 Sport ตัวนี้เป็น Minor Change รุ่นที่ 3 ของ Yaris ที่เป็นเครื่องยนต์ 1.2 ที่เป็น Eco Car ก็เริ่มกันมาในปี 2013 แล้วก็มาปรับกันในปี 2017 นะครับ 17 ก็ไฟหน้าจะมีไฟ LED อยู่ตรงกันชน ตัวนี้เป็น Minor Change รุ่นก่อนปัจจุบันนะครับ ตัวนี้ก็หลายๆ คนย้อนหลังไปในช่วงต้นปีก็คิดว่าตัวนี้จะเป็น Minor Change สุดท้ายแล้วนะครับ เพราะตัวนี้เป็น Minor Change ที่ 3 ก็ได้หน้าตาที่ค่อนข้างสวย โคมไฟหน้านะครับ วงดวงไฟก็เป็น 3 ช่องคล้ายๆกับตัว Fortuner Legender นะครับ ตัว GR Sport อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไฟหน้า ใกล้เคียงกัน แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ช่วงเมื่อนะครับ 2-3 เดือนที่แล้วก็เปิดตัวกันมาใน Minor Change ซึ่งเปลี่ยน เพียงแค่ไฟหน้า แล้วก็ปรับเซตระบบภายในบ้างเล็กน้อยก็ตัวนี้ถือว่ายัง น่าใช้อยู่ ราคานะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับมีวูบวูบว่าบ้างนะครับ ก็คือมีลงมาจนถึงนะครับ อยู่ที่ต่ำสุดอยู่ที่แถวๆนี้นะครับ ที่เราจำหน่ายเดี๋ยวเราลดให้ก็คือเป็นราคาเก่าเลยนะครับ ลงมาถึง 429,000 บาทเลยนะครับ ตัวสปอร์ต 1.2 ที่เป็นเบาะหนังสตาร์ทกุญแจ แล้วก็พอตัว Minor Change ออกมานะครับ ปรับไม่เยอะราคาดีดขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ 499,000 บาทเลยนะครับจำหน่ายกันอยู่ในตัวนี้แต่ของเราเนี้ย ราคาโชว์วันนี้ 459,000 บาท เรามารีวิวนะครับ เดี๋ยวเราลดให้อีกนะครับ นี่ให้ดูราคากันเลยนะครับ ต้นคลิป 459,000 บาทนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามีลดให้นะครับ ในท้ายๆคลิป ก็ กระแส ขึ้นนะครับ ขึ้นเพราะว่า ตัวรถตัวรุ่นปรับไม่เยอะแล้วพอ minor change หนึ่งครั้งอย่างน้อยๆก็มีการจำหน่ายกันยาวๆไป 1-2 ปี ก็กลายเป็นว่าตัวนี้ยังคงเป็นรุ่นที่นะครับก่อนปัจจุบันในหน้าตาเท่านั้นเองนะครับ หรือว่า minor change นะครับนี่ ก็เรามีการผ่านการตรวจสภาพนะครับนี่ ได้เกรด A เลยนะครับ เกรด A เลยจาก One Two Car นะครับ รายงานผลการตรวจสอบรถยนต์นะครับ One Two Car Inspection อันนี้เป็นตัวกลางนะครับมีด้วยกันอยู่ 3 รุ่นนะครับ ก็จะเป็นตัวรุ่นธรรมดานะครับ รุ่นEntry แล้วก็มาตัวสปอร์ตแล้วก็จะไปตัวสปอร์ตพรีเมียมอันนี้ก็คือตัวสปอร์ตรุ่นที่ ยอดนิยมนะครับ มีเยอะที่สุดในท้องตลาด ออปชั่นได้อะไรบ้างนะครับ พวงมาลัยได้หุ้มหนังแล้วนะครับ มีมัลติฟังก์ชันซ้ายขวา ยังคงเป็นกุญแจนะครับ สตาร์ทด้วยกุญแจ หน้าจอเรือนไมล์นะครับตัวสปอร์ตกับสปอร์ตพรีเมียมนี่เหมือนกันนะครับ พร้อมระบบจอสัมผัส แอร์ดิจิตอล มีกล้องด้านหลังเบาะหนัง เดินด้ายสีฟ้าอันนี้คืออันเดียวกัน แล้วก็ การออกแบบดีไซน์นี่นะครับแผงประตูหรือว่าจะเป็นคอนโซลก็จะมีเป็นดำเงานะครับหรือ piano black อันนี้ก็คือสวยๆงามๆเลย ขับใช้งานไป 92,362 กิโลเมตรนะครับอันนี้คือ 1.2 สปอร์ต ตัวนี้ยอดนิยมสุดในรุ่นนะครับออปชั่นก็คือ ไฟหน้าเป็น LED นะครับมีสปอตไลท์แต่สปอตไลท์ยังเป็นสปอตไลท์หลอดนะครับที่เป็นสีส้มนะครับถ้าเป็นตัวพรีเมียมนะครับจะได้สปอตไลท์ที่เป็น LED นะครับอันนี้เครื่องยนต์ 1.2 นะครับเป็นเครื่องยนต์ VVTi-IE ตัวนี้ปรับเซตระบบกล่องคันเร่งให้ speed แล้วก็ เสถียรนะครับหรือว่าอัตราเร่งดีขึ้นนะครับจากรุ่น VVTi 1.2 13 ถึง 17 นะครับพอ 2018 ขึ้นไปก็จะปรับเซตให้เป็นเครื่องยนต์ IE นะครับอันนี้หน้าตาสวยงามนะครับก็สีดำสลับสีแดงเลยนะครับมีโครเมียมปนนะครับมี คาด ชายล่างนะครับสเกิร์ตเป็นสีดำล้อแม็กก็เป็นดำปัดเงานะครับอันนี้เสริมด้วย คิ้วโป่งล้ออันนี้คือแต่ง นะแต่งจากเจ้าของเดิมคือแต่งให้สวยเพราะว่าโตโยต้ามีรุ่น GR Sport ที่เป็นสีแดงก็จะแต่งแดงดำนะครับสัญลักษณ์แดงดำอันนี้ก็คือเนี่ยไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับกระจก เป็นพ่นสีดำด้วยนะครับแต่หลังคายังไม่ดำนะครับถ้าเป็นพรีเมียมถึงจะได้หลังคาดำอันนี้ก็มี คิ้วกันศาสตร์ก็ให้กันสวยๆมานะครับให้มันต่อเส้นสายลายเส้นมานะครับดำๆมาอันนี้ มาถึงคิ้วโป่งล้อนะครับเบาะหนัง สวยนะครับเบาะหนังถือว่าใช้ได้เลยนะครับสภาพ ไม่หนามากนะครับไม่แข็งเหมือนเบาะหนังที่ติดตั้งนะครับอันนี้ก็คือมากับตัวรถก็จะได้นุ่มๆนิ่มๆหน่อยนะครับอันนี้ ก็นั่งสบายกันเลยทีเดียวครับ 1.2 ยาริส ถ้าเป็นยาริสนี่คือ5ประตูนะครับถ้าเป็น เอทีฟ ก็จะเป็น4ประตูอันนี้ ได้โฉมนี่ก่อนจะปัจจุบันแล้วก็คือยกเลิกยางอะไรไปนะครับเป็นยางดี4เส้นไปนะครับยางดี5เส้นก็ใช้ไม่ได้กับรถเก๋งรุ่นใหม่ๆละอันนี้มีเดินสเกิร์ตอันนี้มีมาอยู่แล้วนะครับของโรงงานนะครับแดงดำเพราะว่าเป็นรุ่นสปอร์ตแต่ว่าไอ้คิ้วเนี่ย นะครับเรามาแต่งเสริมให้อันนี้นะครับนี่ ก็ให้เป็นเส้นสายตรงสวยงามอันนี้ภายในนะครับชมกันอีกรอบหนึ่งสวยๆงามๆเลยนะครับหน้าจอเรือนไมล์นะครับอันนี้ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับฟังก์ชันซ้ายขวาจอ กล้องถอยหลังนะครับ ตัวถังนี่สวยๆเลยนะครับ หัวน็อตอันนี้เดี๋ยวให้น้องพาดูนี่ไม่มีรอยขันรอยนะครับ นี่สวยๆงามๆเลย ราคาเต็ม 459,000 บาท ถ้ากู้เต็มตัวนี้ผ่อน นะครับ พร้อมดอกเบี้ยผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,700 บาทนะครับ ยอดเต็ม เรามีส่วนลดให้วันนี้นะครับ จาก 459,000 บาท เราลดให้เป็นราคาเดิมนะครับ ตั้งแต่ต้นปีนะครับ ก่อนที่ตัวนี้จะ minor change จะมีการปรับยกทั้งรุ่นนะครับ เหมือนตัว ATIV แต่อันที่จริงแล้วก็คือปรับแค่ไฟหน้า ราคานะครับเราลดให้เลยนะครับ 30,000 จาก 459,000 บาท เหลือเพียง 429,000 บาทนะครับ ก็จากผ่อน 8,700 บาท ส่วนลด 30,000 ก็เงินผ่อนลดไปแถวๆนะครับ โดยประมาณนะครับ 1,000 บาท ลูกค้าจะผ่อนเพียงตลอดสัญญานะครับ 7,700 บาทท่านเอง ให้ประกันภัยชั้น 1 1 ปีแรกด้วย รับประกันเครื่องเกียร์ไปเลยนะครับ นานสุด 3 ปี มีรับประกันอะไร มีเป็นการช่วยเหลือฉุกเฉินรถยกรถสไลด์ จบที่ KR Smart Car กันเลยทีเดียวกับ Yaris 1.2 Sport ตัวนี้เป็น Minor Change ที่ 3 ก่อนปัจจุบันที่ปรับเซตไฟหน้า แต่ว่าก็ยังนะเก๋ไก๋ยังใช้กันอยู่ สวยงาม น่าใช้ จากรถใหม่ 600,000 เศษๆนะครับ เหลือ 459,000 บาท เท่านั้นยังไม่พอลดลงอีก 30,000 เหลือ 429,000 บาทเท่านั้นเอง รถคันนี้โชว์อยู่ที่ KR Smart Car สาขาราชบุรีครับ คุณลูกค้ามาไม่ถูกเดี๋ยวเราวางลิงก์แผนที่ไว้ใต้คลิป หรือว่าคุณลูกค้าจะรับชมนะครับ ทางช่องทาง YouTube KR Smart Car นะครับแฟนเพจ KR Smart Car 1 KR Smart Car 2 ที่ราชบุรีนะครับ www.krsmartcar.com นะครับเว็บไซต์ของเราก็มีรถให้คุณลูกค้าได้เลือกไม่น้อยกว่า 200 คันในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็เราก็จะรีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็รถ ซื้อเข้า ได้เยอะนะครับ แต่ส่งลายผลิตนะครับออกมา ไม่ค่อยจะทันกับคุณลูกค้า เพราะว่าตัวรถที่จะนำมารีวิวที่ว่าปลอดสิทธิ์จองของคุณลูกค้าก็จะน้อยลง เพราะว่าได้เข้ามานะครับ ทางแอดมินนะครับ หรือว่าทางทีมงานน้องๆไปขายก็จะส่งให้คุณลูกค้าได้เลือกแล้วก็นะครับดำเนินการจองแล้วก็จะส่งลายผลิตแล้วก็ขึ้นมาจบลูกค้านะครับ รับรถไปเลยนะครับ รถก็จะหมุนเข้ามารีวิวให้คุณลูกค้าได้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเราจะมีซื้อรุ่นหนึ่งหลาย ๆ คันนะครับ ก็จะมีรุ่นนี้เรายังมีสีบลอนด์นะครับ ปล่อยไปเมื่อวานนะครับ มีสีขาวมีติดจองไว้นะครับ แล้วก็ในสต็อกเรายังเหลือรู้สึกสีขาวอยู่หลายคันนะครับ แต่ว่าแดงนี่คือเพียงหนึ่งเดียวนะครับ เราเอามารีวิวแล้วก็ได้คิ้วโป่งล้อตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าสีแดงเนี่ยนะครับ เดิมโรงงานให้ดำตรงนี้นะครับดำตรงนี้ แต่ว่าพอเรามาใส่โป่งตรงนี้ก็จะสวยนะครับ รับกับล้อของตัวสีแดงเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็นะครับฝากไว้ด้วยกับ Yaris 1.2 Sport 2020 นะครับ ก็เข้ามาคุยกันเรามีหลายเงื่อนไขนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่2.50 บาทนะครับ หรือ 2.50% นะครับ เป็นรถโดนใจนะครับของทาง TTB นะครับก็มีโปรแกรมและโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าได้เลือกเลยนะครับ ก็ตอนนี้ล่าสุดถึงสิ้นเดือนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต่อแคมเปญหรือไม่หรือว่ามีแคมเปญอะไรดีต่อไป ก็จะนำมาเสนอเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมติดตามนะครับ สวัสดีครับ